สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่เมืองนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันนี้นะคะแม่จะไปทำกิจกรรมที่วัดเนาะปักตุงอะค่ะ ทางเหนือเขาปักตุงอะค่ะ เขาเรียกว่าวันปีใหม่ วันปีใหม่เมืองเจ้าเนาะ ตั้งเหนือบนวาจีอีเนาะ หรือวันสงกรานต์นะคะของประเทศไทยนะคะ แล้ววันนี้แม่จะพาน้องๆไปทำกิจกรรมที่วัดนะคะ คือเอาตุงอะค่ะ ตุง ประจำปีนักษัตริย์ค่ะ สิบสองราศีอะค่ะ เอาไปปักที่กองทรายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกลับมาที่บ้านมารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นประเพณีของทางเหนือเรานะคะ โอเค งั้นไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง สนุกขนาดไหนหรือปั่นป่วนยังไง ตามแม่ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีครับเร็ว วันนี้จะไปไหนครับ
ไปวัด
ไปวัดใช่ไหมครับ ไปทำไมที่วัดครับลูก
ไป
ไปปักอะไรนะ
ไปป่า
ไปปักตุงที่ไหนนะครับ
ที่วัด
ที่วัดนะ ปักตุงในกองทรายใช่ไหมครับ สวัสดีครับ จะไปไหนกันครับ โอ้ย ดอกหญ้าร่วงแล้ว จะไปวัดกันใช่ไหมครับ ไปวัดใช่ไหมคะคุณ ก่อนออกบ้านเราอย่าลืมแมสนะครับ แมสพี่อยู่ในกระเป๋าแม่แล้ว โอเคไปแล้วค่ะ คนสวย คนสวยตื่นหรือยังคะ <laughs> ไปกันค่ะ
ลักยิ้ม
ยิ้มสวย แม่นำเสนอ ดอกไม้ของแม่มากเลยค่ะ มันเริ่มร่วงแล้วค่ะ มันบานมากๆเลย ดอกแก้วหิมาลัยค่ะ ออกเยอะมากเพราะฝนตกอะค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ดอกกุหลาบ พอฝนตกนะคะ หน้าบ้านแม่ก็จะรกๆค่ะ เพราะว่าอ่าลมมันพัดใบไม้มาเนาะ โอเคค่ะ งั้นตามแม่ไปวัดกันค่ะ ออกบ้านก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ แล้วก็ล้างมือให้บ่อยนะคะ เพราะช่วงนี้โควิดระบาดเนาะ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ถึงวัดแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ พี่ได้ตุงแล้ว โอ้เขากำลังทำพิธีเลยค่ะ ที่วัดกำลังมีพิธีเลยค่ะ เอาไปปักก่อนไป
ปักกองนั่นน่ะกองนี้ปู่ปักแล้ว
มีสองกอง ปักกองนู้นก็ได้ย่ากองนี้ปู่ปักแล้ว ตุงค่ะ ไปค่ะ ไปปักค่ะ พี่มาปักตรงนี้เร็ว อันนั้นปู่ปักเสร็จแล้ว
วนเลยวนวนวน
ปักสูงๆครับลูก
วนนี่วนวน
โอเค เรียบร้อยค่ะ สาธุค่ะ ตุงผ้าเปียกค่ะ ก็เลยเอาไว้ขึ้นไม่ได้ ตุงมันเปียกมันเป็นผ้าค่ะ อันนี้เรามาวัดบ้านแม่ปุงนะคะ แถวๆบ้านค่ะ ใกล้ๆบ้าน ตอนนี้ที่วัดก็ทำพิธีทางศาสนาทางภาคเหนือเรียบร้อยแล้วนะคะ ชาวบ้านก็เริ่มกลับบ้านกันแล้วค่ะ มีส่งน้ำพระธาตุ ไหว้พระนะคะ จุดหล่อมาแล้วจุดหล่อ สาธุพระหรือยังลูก เรียบร้อยแล้วค่ะที่วัด โอเค ตอนนี้ที่วัดก็เรียบร้อยนะคะ ทำพิธีทางศาสนาเรียบร้อยนะคะ ให้ศีลให้พรนะคะ วันปีใหม่เมืองนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันไปทำพิธีกันที่บ้านต่อก็คือ ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไปกันค่ะ
หลังจายันโตโพธิยาสัพยานาทิวัตโตเอวังตวังวิชาโยเอตวะพุทธานังคัมปโตปโมทันติสุนัขตังสุมังคลัง
ฝากเลยครับ
สุมุติตังสุมาโนสุมุโหโตจาตุติตังพระมัจจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกาตุนัลปัจจเตป เตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสุภาเวนัสตาโสติภวตุเตภว
คุณคะไปวัดมาแล้วใช่ไหมคะ
มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง มี <coughs> เงินมีทองใช้จ่ายตลอดเวลา ขอพรด้วยภาษาบาลีว่าสปิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมัตเตภววันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง สา เอาบังรัตสาธุกะ
สาธุเดี๋ยว
อืม เออ อืมห้ามเจ็บห้ามไข้ห้ามป่วย
ค่ะ ตอนนี้ก็ภารกิจแม่สำเร็จแล้วนะคะ ก็ไปวัดนะคะ ปักตุงฟังธรรมนะคะ ขอพรจากพระก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็กลับมาบ้านนะคะ มารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะคะ ก็มาขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นวันปีใหม่เมืองของภาคเหนือนะคะ เป็นวันสงกรานต์ของไทยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ รวยๆเฮงๆ ร่างกายแข็งแรงนะคะ ตอนนี้โควิดระบาดค่ะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ไม่จำเป็นก็ไม่ออกบ้านนะคะ ก็แม่ก็จะมาจบคลิปหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ข้างในบ้านร้อนนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะพาเด็กๆเล่นน้ำกันนิดนึงนะคะ คลายร้อนนะคะ โอเค ยังไงอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่และน้องๆด้วยนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่เมืองเจ้า ขอให้ กูสู้กูคนมีความสุขนักๆเนอะเจ้า ดูแลตัวเก่ากันตัวนะเจ้า โอเคเจ้า จะอันข้าเจ้าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนอะเจ้า เรามาป้ากันคลิปใหม่เนาะว่าจะเป็นจะใดรอติดตามกันตัวเนอะเจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ